เธอจะยังโอบกอดฉัน อยู่ใช่ไหม
คุณ คุณคะ คุณ คุณคะ พอดี พี่มาจัดเตรียมของอะค่ะ เห็นคุณนอนอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรค่ะ พอดีว่าหนูมีเรื่องไม่สบายใจค่ะ ก็เลยเข้ามาไหว้เจ้าแม่
อ๋อ ค่ะ
ลูกกราบขอบพระคุณเจ้าแม่นะคะ
โถแม่คุณ พี่ชื่อนุชนะคะ เป็นคนดูแลศาลที่นี่ เราเคยเจอกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าวันหน้า หนูมีความทุกข์ร้อนอะไรในใจ มาที่นี่ได้ตลอดเวลานะคะ เจ้าแม่ ท่านเมตตาทุกคน
ไหม
อ้าย อ้าย
ไหม ไหม อายว่าแล้วว่าไหมต้องอยู่นี่อายนอนถ่ายอยู่รถเบิดขึ้น อายดีใจที่ไหมกลับมาหาอายเด้อ
อ้าย ไหมคิดว่าสิบ่ได้กลับไปเป็นคนคือเก่าแล้ว
ไหม เจ้าบ่ต้องย้านเด้อน้องสาวอาย ไหมเป็นคนดี ความดีย่อมคุ้มครองไหม อายเชื่อว่าเฮาต้องหาทางทำลายคำสาปของเจ้าแม่ได้
เจ้าแม่งูจงอางสารนี่ ซอยไหมไว้
ฮะ บ่ ซอยจั่งใด
เดี๋ยวกลับบ้านไหมสิเล่าให้ฟัง
ป่ะป่ะสั่งเมื่อบ้านก่อน
ตัวนิ่ม ที่เห็นลายเสือ พังพร งูหลาม ไปเว้ย
โอเค งั้นก็ตามนี้ จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย อย่าให้มีปัญหา เข้าใจไหม อืม
เป็นยังไงบ้างอะ
เรียบร้อยครับนาย ผมสั่งพวกมันเอาไว้แล้วว่า ส่งของงวดนี้เสร็จ ให้พวกมันแยกย้ายกันไปกบดานก่อน
ดี
เฮ้ย ลูกพี่สั่งมาว่าพอเราส่งสินค้าล็อตนี้เสร็จเนี่ยให้เราหนีไปกบดานให้พ้นจากสายตาพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน
เราจะไปไหนอะพี่
คงต้องไปชายแดนแล้ววะ
รถผู้ต้องสงสัยกำลังตรงไปจุด บี
เฮ้ยตำรวจเฮ้ย เฮ้ย ถอยถอยถอย ไปทางนู้น ไปทางนู้นไปทางนู้น เข้านู้นเลยเข้านู้นเลย เฮ้ยไปทางนู้นพวกเขาดีแล้วไปไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่ มันแตกไปหมดแล้ว
หยุด ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้
พี่เอาไงอะหนีดิวะ
ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้
ยอมแล้วครับยอมแล้วอย่ายิง
หันหน้าไป
หยุด อย่าขยับ ดาบ ถุงนี้
พวกมันเป็นขบวนการค้าสัตว์ป่า ตามที่สายของผู้กองรายงานมาจริงๆครับ
ดาบ ผมฝากด้วยนะ อย่าให้ของกลางได้รับบาดเจ็บเด็ดขาดเลย
ครับผู้กอง
เอาตัวพวกมันกลับไปสอบสวน
เรียกตัวเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่กลับเบียดเบียน ทำร้าย และเข่นฆ่า ถึงเวลาแล้ว ที่มนุษย์พวกนั้น สมควรที่จะได้รับโทษทัณฑ์ จากข้า